โอ้ Seven Blademasters ผมพยายามจะแกะหูฟังอยู่ หูฟังมันพันกัน แต่ว่าถ้าไม่ได้ผมก็เล่นแบบ ไม่มีหูฟังแล้วกันไม่รู้เสียงมันจะสะท้อนป่ะ เอ้า เจ้าของห้องออกเกมไปแล้ว สงสัย desync สักครู่นะระหว่างรอ ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นกันอยู่ป่ะ เพราะเจ้าของห้องออกเกมไปละ น่าจะ desync เดี๋ยวผมแก้ได้ละ โอเค เสียงมันจะได้ไม่สะท้อนเวลาผมพูดไมค์ Let's go ดูเหมือนว่าทุกคนยังเล่นอยู่นะ map เก่ามาก แต่มันเป็นเวอร์ชันใหม่ ผมพอจำได้อยู่เวอร์ชันเก่ามันจะเป็นแบบเรายืนบนเกาะเล็กๆ แต่นี่เป็นโซนนะ illusion น่าจะโจมตีไม่ได้ อันนี้น่าจะดี เดี๋ยวผมอยู่ไหนผมหาตัวเองไม่เจอ ping ผม400นะ ใจเย็น ping เยอะไม่หวั่นขอ frame rate โอเคพอ แต่ผมว่า ping เยอะก็น่ากลัวอยู่ <laughs> เพราะว่า มันจะกระตุกกระตุก ไม่รู้เป็นไรช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ping ผมแย่มากเลย ping เด้งขึ้นเด้งลงตลอดส่วนใหญ่จะเด้งขึ้นแบบ คาอยู่อย่างนั้นอะ แต่เดี๋ยวไม่มีคลิปลง YouTube นะ ผมก็ต้องฝืนเล่นหน่อย ก็ขออภัยด้วยในความไม่สะดวกนะฮะ ping แย่จริงแต่ผมต้องโทรหาศูนย์ทรูหน่อยนะผมใช้เน็ตทรู เน็ตสลิม แต่เรามีทางเลือกมาก โอเค Stormbolt Stormbolt ไม่ดี เอา Illusion ไปแทงดีกว่า โอเคมีแค่สีม่วงออก ผมนำ LE ไปก่อน แต่มันประหลาดนะ มันแบบ Blademaster อะไรอะใช้มอนซุนได้ด้วย ทุกคนมันเป็น AGI แต่นี่เหมือนสายอิน ตายไปแล้วคนหนึ่ง ไม่รู้ตายถาวรเปล่าหรือยังไง เอ้า revive ได้ง่ายๆเลย What อย่างนี้ทำไมต้องกลัวตายด้วยก็ revive เดจบ อ๋อ นี่ปะ มีแค่คนละชีวิต โอเค โอเค ก็ revive ไม่ได้ เดี๋ยวจะตายแล้วลูก <laughs> โดนบล็อก โดนสีส้มบล็อก โอ้มาเยอะว่ะ อะไรเนี่ย guard tower เต็มเลย เราจะออกจากตรงนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โหมันมังกร ผมว่า เราจะออกได้ก็ต่อเมื่อ ผมไม่รู้ด้วยนะ damage เท่าไหร่ damage จะมากขึ้นแหละ ตามเลเวล Sky Monsoon ก็ดีอยู่ดี พื้นที่กว้าง กว้างใหญ่ ใช้ไป ใช้ไป เอ้ยก็เล่นโชว์อีก โอ้ อย่างกว้างฮะ โดนไป แตกแน่นอน ผู้มันเหรอไม่เราเด้อแหละเราบุกตัวเอง แต่อยู่นะผมรวยอยู่ค่าไปเท่าไหร่เนี่ยค่าไปเยอะสุดนะที World of the ผมเป็น Blood Pack เพิ่มเลือด800เหรอ น่า Chaos Damage ได้ป่ะเพราะว่ามันเป็น Fail of Blademaster Stormbolt ไม่ดีว่ะ Illusion ดีกว่า2ตัวมันเอามันล่อซื้อได้ แต่ผมพูดอย่างนั้นแต่ผมไม่ได้ใช้อยู่ดี โอเค เราจัดการ Mortar Team ก่อน ผมว่ามันจะใช่ stat เหมือนใน melee ยกเว้น Cry of Night คืออะไรนี่ Cry of Night คืออะไร ดู โอ้ โหพ่อ ไม่แน่ใจถ้าสีเด็กสีม่วงตายเราแพ้ป่ะ เฮ้ยสีม่วงกลับมา โอเคเกือบตาย Finger of Death โอ้ อย่างเบา ตัวผมจะโหดสุดนะ รู้สีแดงทำอะไรได้ รีบาย แตกได้5ราคาเท่าไหร่ดูเช็คหน่อย ได้สแปมซื้อมาถ้ามันถูกโอเค โอเคครับง่ายเลยอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่สีม่วงตายก็ ดูชีไม่ได้เลยรีไวไม่ได้ เอาเช็คเกมโอรีไว เชนชีวิตโอเค ไลฟ์แต่เสีย 1,500โอเค ท้ายตายก็ไม่คุ้มอยู่ดีผมนึกว่าเกมนี้มันจะแบบ ขี้โกงได้นะคือคืนชีพได้เรื่อยๆ แบบนั้นก็ไม่มีความหมายนะ ผมไม่ชอบการฟาร์มเลยบอกตรง โอเคบางเกมแบบผมก็เล่น Genshin Impact อ่ะผมก็ฟาร์มก็โอเค ผมเล่นกาชาเกมกาชามาได้พักหนึ่ง Genshin ก็เป็นเกมที่ผมพอใจอะนะที่จะฟาร์ม แต่แบบ Warcraft ผมไม่ค่อยชอบการฟาร์มเลย ผมอยากจะแบบตะลุยด่านนะ เพราะว่า ผมเพิ่งเห็นผมมัวแต่พูดสีม่วงตายเฉยไม่มีใครคุมสีม่วงเลยอ่ะโอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ Seven Blademasters The fuck ไม่ <laughs> เป็นไรถ้าเกิดว่า วันที่ผมลงคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมลงอีกคลิปนึง ซ้อนด้วยแล้วกันจะได้ ไม่สั้นเกินไปโอเคผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายล้อเล่นนะเอาอีกรอบนึงเห็นเขาสร้างห้องอย่างรวดเร็ว เจ้าของห้องนี่หลุดออกจากห้องไปอ่ะ ก็เลยมาต่อกัน รอบใหม่ผมเป็น มิคาโซ สีส้ม ก็ดูไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ แต่ว่าทุกตัวน่าจะมี Blood Pact เหมือนกันกรอมก็น่าจะมี โอเคเราเอาเป็น Shockwave Excellent Choice เปิดมาจะตายแล้วลูกใจเย็น Yes sir I will kill Hanlon Bay ผมว่าสีที่ผมเล่นเมื่อกี้โหดกว่า ผมเล่นตัวอะไรเมื่อกี้ จำไม่ได้ น่าจะสีเขียวว่าสีเขียวโหดกว่า ขอตั้งก่อน I will kill Hanlon Bay ปิง500นะ Excellent choice เล่นแบบ โอ้โอ้ใจเย็นปิง ปิงผมเป็นอะไรไม่รู้ ยังไม่ได้โทรหาดูเลย ผมกะว่าเล่นเกมนี้เสร็จแล้วผมจะไปตัดผมแล้วก็ render ก็เลย หาเกมอย่างรวดเร็ว ผมไม่ได้เอา Farmer vs Hunter เลยเพราะว่า เกมมันดึกอะ แบบเขาเล่นกันตี 3อะนี่คือเวลาบ้านเรานะ เวลาบ้านที่นู้นไม่รู้กี่โมง แต่ตอนเขาเล่นอะเวลาตรงนี้คือตี 3ผมไม่ไหวอะผมนอน ผมจะพยายามแล้วกัน หาทาง แบบ ไม่ได้เล่นนานแล้วอะแต่ก็อยากเล่นบ้าง ถ้าปิงผมไม่แย่ขนาดนี้นะ แล้วก็ผมไม่ง่วง เอ้า ตายไปแล้ว ผมว่านะ ปิงผม900ใจเย็น โอเคพัน โอ้ ระเบิด ไม่นุกก็จังเลยนี่เนี่ย เกมก็ไม่ได้ยากนะฮะ ผมว่าเล่นกับสีเขียวโอเคกว่า สีเขียว ไปไหนแล้วอะ ไม่อยู่ หรือผมตาบอดสีผมหาสีเขียวไม่เจอ เอาออกไปแล้วโอเค อ๋อเขาตาย โอเค ก็ไม่ค่อยแปลกใจเกมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร <laughs> โอ้ เชื่อเหอะคลิปมันก็ยาวได้แค่นี้นะฮะ ก็อยากจะเช็คว่าแมปมันมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าสุดท้ายก็ยัง ไม่ค่อยพัฒนานะ แบบ Blade Master น่าจะมีหลายแบบมี Int มี Agility มี Strength มี Tank อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น Agility หมดเลยนะ แต่ว่าคนที่เป็น nuke เป็น caster อย่างเงี้ย อย่างสีเขียวที่ออกไปแล้วอ่ะ ที่ผมเล่นเมื่อกี้อย่างโหดเลย ก็ ควรจะเป็น Intelligence นะ Blade Master Intelligence ก็ไม่น่าแย่นะ มีแต่ละสายไปไม่ใช่ ทุกคนแม่งสายเดียวกัน แต่ skill แม่งแตกต่าง ซึ่งมันไม่ balance อะ สีเขียวนี่อย่างโหดอะ ส่วนเกมก็ อันนี้ผมรีวิวเหมือนกับว่าเล่นหมดแล้วนะ คือผมก็รู้แหละว่ามันเป็นยังไงอะผมเคยเล่นแล้ว นะอาจจะฟังดูอวดดีไปหน่อย แต่ว่า เกมมันไม่มีอะไรอะคุณเดินไปปั๊บปั๊บช่วงที่ยากสุดคือช่วงแรกอะ คุณผ่านช่วงแรกไปได้ปุ๊บคุณก็ฟาร์มสบาย ถ้าเกิดไม่มีใครไปตายโง่ๆนะ แล้วก็ไปเจอ Mountain King ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เลือดประมาณ 50,000อะ แล้วก็ตี ตีมันตายปุ๊บ จบ หน้าจอ score screen ขึ้น victory ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรน่าภูมิใจครับ ไม่มี cinematic แล้วมันก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมแหละ แต่ไหนๆผมเข้ามาเล่นในห้องเนี้ย ผมก็จะเล่นให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ บ่นไปก็เท่านั้นนะ ก็อยากบ่นอ่ะ เอ้ย อะไรอ่ะ skill Shockwave เหมือนกันใช่ไหมเมื่อกี้ แต่ดูเท่กว่า ดูเป็น custom effect revive อ่ะ คุณ revive ไม่ได้ อ๋อ revive ได้ดีกว่าก็คือชีพแล้ว ใครเสียตังค์ซื้อ ability เลย ไม่คุ้มอ่ะฮะซื้อน้ำยาดีกว่า โอ้ I kill on the bay. ผมว่าผมเล่นไม่จบ เชื่อ แต่ถ้าอยากให้เล่นอีกก็บอกก็ได้นะครับ ผมว่ารอบนี้ไม่จบแน่ๆ อยู่กันแค่ตรงนี้แหละ ประโยชน์สุดละ ไม่รู้ดีป่ะ เพราะผมไม่ได้ใช้ War Stomp อยู่แล้ว ผมกะใช้แต่ Shockwave อะเอานี้แล้วกัน เพิ่ม mana ก่อน เนี่ย Shockwave เหมือนกันเมื่อกี้ แต่น่าจะเป็น เอามาจากเขาเล่น Swarm ใครเป็น healer ไม่รู้อะผมยังไม่ได้เล่นตัว healer เลย แล้วคงไม่เล่นอะ โอเคสีฟ้านะฮะ เขามี กิเลนออร่าเนี่ย เล่นไปตรงนู้น ว้าสวย สุดท้ายแล้วก็เป็นผมที่ฆ่าเยอะที่สุดนะ ไอ้พวก noob เอ้ย toxic toxic อะไร ของ Spellbreaker มันอมตะ เอ็กซ์มานาปุ๊บ ผมว่าควรได้ ผมว่าโหดสุด เอาโอเคเอาละเว้ย200 damage น่าจะได้ อ๋อ เดี๋ยวผมตี Spellbreaker ตัวนู้น เอาคิวฮอลลัมเบ้ เดี๋ยวได้แล้ว มาหนาเพิ่มนะหน่อย ไอ้ หาตัวเองไม่เจอ เดี๋ยวนะ โอเค Excellent choice โอ้ กวาดหมดแล้ว โอเค วอลเบ้ High of Night ก็คือ Night ขั้น2ว่างั้น ตายแล้วลูกไอ้ม่วงทำอะไรลูกไอ้ม่วงตายจบนะฮะ เป็น เรียกว่าอะไรตัวประกันนะที่ดีหน่อย ไปอยู่ข้างหลังไป ต้องให้ ทหารแนวหน้าต่อสู้ ก็จะลอยไป Excellent choice โอเคฮอลล์ไป Yes เออมาแน่นอนฮะ ก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็ไม่มากขนาดนั้น Overkill ฮอลล์ไป โอเคฮอลล์ไป โอ้ เย่รวย Yes เอามาเยอะ Agility ก็เติม Agility ฆ่าได้100 ตัวผมได้ชีวิตเพิ่ม1ชีวิตอะแต่ว่านะผมไม่ตายหรอก <laughs> มีแต่พวกนูบนี่แหละทีมผมที่จะตายผมอมตะ โอเคฮอลล์ไป ผมเชื่อผมต้องเป็นร้านค้าขั้น2ไม่เวเกต ร้านค้าขั้น2มา พูดอย่างกับว่าจะเล่นไกลขนาดนั้น โอเคฮอลล์ไปพร้อมกับเป็นเบสที่สูญสลาย Yes sir. Yes thank you สู้หน่อยนะราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่150จะได้มานานแล้วอ่ะ ไม่น่าคุ้ม โอเคฮอลล์ไปเชื่อไหมผมสร้างแมปนี้ได้ดีกว่านี้ <laughs> แบบนี้สร้างง่ายมาก ผมทำเวอร์ชันที่มันดีกว่านี้ได้ น่าจะมีเวอร์ชันที่มันดีกว่านี้ไหม แบบมันต้องมีคนชอบแบบนี้มากๆแล้วเอามาพัฒนาต่อว่าแบบนี้มันก็ ไม่น่าสนใจได้แค่นี้ มาตะครับ คิดว่าผมตายง่ายเหรอไม่ เร็วไป เร็วเป็นล้านปี สีม่วงเอาอีกแล้ว สีม่วงไหม จริงๆเลย ไปหัวหน้าห้องซะเปล่า ทำตัวเอง <sighs> ก็ไม่น่าเล่นต่อแหละขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะฮะอยากให้เล่นต่อก็บอกได้ผมก็ไม่ได้รังเกียจขนาดหรอกแค่แบบไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรให้เล่นอ่ะคุณก็ต้านอยู่อย่างเงี้ยจุดที่ยากสุดก็คือต้านจุดแรกแล้วไม่ให้ไอ้สีม่วงตาย From Hell Scream ตายไปแล้วเมื่อกี้ร้อง ตามสมชื่อนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะฮะตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย